สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อค่ะ กับเก่ามาเชียร์ค่ะ เอ่อลาว วี ไอ พี วันที่สองมิถุนายนหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมลาว วี ไอ พี พี่ประกายมาแล้วค่ะมาสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อวานเพิ่นหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอ่อ งวดนี้ เพิ่นก็มาแล้วเด้อค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขลาว วี ไอ พี ของพี่ประกายนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้นำเชียร์ ส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขเพิ่นกามากับสายฝนเด้อค่ะ
ครับผม
เก่ามาเชียร์เพิ่นกา
สวัสดีครับ
มา เสียค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มันฝนผาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขา
ผา ออกแบบมาแบบว่า สร้างว่าฝนมันบ่ตกทั้งปีดอกนะ ค่ะอีหยังนั่นกินหยังนั่น
ปลอดโปร่งลงสบายแดงครับ
อ๋อบักแตงเพิ่น ค่ะ เอาค่ะ
วี ไอพี ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะขอบพระคุณพี่ประกายหลายๆเด้อค่ะ
เห็นชัดบ่ครับผม
ค่ะ วิ่งบนล่างสองจับคู่สองตัวบนสองสาม อ่าสองห้า ชุดเน้นก็คือสองห้าสามสองห้าสี่ตัวหกสาม อ่าสองห้าค่ะ
ครับ
พี่น้องเลขคันคันเลข วิ่งเพิ่นเข่า อ่าตัวนี้เข่าดีดีดีค่ะท่านผู้ชมสังเกตบ่
แมนครับผม
หกสามหรือว่าสามสอง หกห้าจังสี่อยู่นี่สี่ตัวเนาะ
แมนครับผม
ค่ะมักสิเข่าแบบนี้สังเกตบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ได้ยินเสียงน้ำเสียกับเก่ามาเสียบ่ค่ะฝนตกค่ะ
แมนชั่วโมงเร่งด่วนพร้อมเนาะ
แมนค่ะ
ครับผม
พี่สาวเกาหลีหากับหกบ่ทอ
แมนครับผมห้ากับหก
ค่ะเข้ากันเลยเนาะนี่เด้นี่เด้เท่า
เฮ้ โอ้ยแมนเลย
นี่เด้
ครับผม
ค่ะ คันพี่ประกายบ่หลุดหรือว่าพี่สาวเกาหลีบ่หลุด เอาไปประกบกันอีกนะค่ะก็คือสองห้าสองหกค่ะท่านผู้ชม
แมนครับผม
ค่ะพอเจริญศิลป์หลักหน่วยเพิ่นเดินดีเด้ค่ะ
ครับ
พอบางพี่อ่าคือคือว่าเอาเลขเด่นนี่ไปประกบกันเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ
หก
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ถือว่าเบิ้งเลขจับคู่ว่าส้นกันบ่ครับผม
ค่ะ ตกดีๆเด้ออย่าล่มเด้อ แต่ว่าเอาไปตกเอ่อ น้ำพี่น้องน้ำเทาเอาสายไฟลงเนี่ย
ลงไปได้บ่
แม่นสิสิอันตัวนี้สิได้ลงเสมอกันเลย เออนั่นล่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมฝนตก บ่เห็นวิวเลยเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันมันฝนฝนมันสาดเข้ามาค่ะท่านผู้ชม
เริ่มน่องแล้ว ผลงานพอเป็นยังไงเนาะบัด หลังพอแล้ว
อ๋อดีอยู่ดิล่ะ ฝังทอแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าให้ฝังทอ ฝังได้ประมาณหาหกกำแพงแล้วค่ะท่านผู้ชมหกห้อง ตกพอดีพอดีค่ะท่านผู้ชม
จะล่มหลายกว่านี้เด้อกำลังงาม
ค่ะ
ครับ
เจ้าต้องไปเคลียร์สายน้ำออกอีก ต้องเอาหินลงมาอีกด้วยนี่ เนาะ
แม่น
ม่วงสันกะลาดปูน <laughs> ลาดปูนให้มันเสมอกัน
โอ้ <laughs> ลาดบนในเสมอเนาะ
หอนเสมอเฮียนน่ะเนาะ
แม่น
หัน อันนี้ น้ำมันก็สิได้ไป สะดวก ตกค่ำบักฮวง บักม่วง หน่อไม้เนาะค่ะแม่ใหญ่ปลูกบักเขียจักหน่อยก็งามข้าวโพด
ครับ
ผักบุ้ง
ครับ
บักฮวง ว้าบักม่วงแม่เบิ่งแน่อุ่นต้นอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบักม่วงกัน เข้ามาเบิ่ง
อืมชัดเจนเนาะ
ค่ะ
กล่อง
เหลือต้องหลายค่ะท่านผู้ชมบักม่วง
กินได้ตลอดปีครับผม
เนาะ เบิ่งอีกรอบบัดนี้ เลขมากับสายฝน
ลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับผมเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สำนักสุดท้ายครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ขึ้นเวทีกันครับผม
ค่ะ พอเจริญศิลป์ก็เดินดีนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะผู้ใหญ่ลึกลับ เพิ่นว่างวดนี้ใส่มันคักๆโลดเพิ่นว่าค่ะ
เนียน ครับ
เพิ่นบอกเก่ามาเชียร์ใส่ ผู้ใหญ่ลึกลับคักๆค่ะ
วันศุกร์ระวังเบิ่นน้ำแต่ว่าสองสองกับเบิ่นไปแล้วเนาะครับผมเบิ่นไปแล้วสองสองก็ได้
ผู้ใหญ่ลึกลับ ค่ะ แม่น ค่ะ
ครับ สองห้าเด้อครับพี่น้องตัวเน้น หกสามสองห้าเด่นได้หมดพี่น้องเนาะตัดเด่นหกสองสองห้า
อืม สามห้ามื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ยังสิมันก็สามห้าจังซี่เทีย
ครับ
สดเลขเพิ่นมักสิเป็นจังซี่
แม่นต้องตัดเล่น
อืม เลขบ่หลายพร้อม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้โห
เด็กนี่
ลูกเด็กแพรเล่
ตัวสวน
นั่นเลือจักซื้ออีก <laughs> หนาวไหม หนาวไหมลูกนะ
<laughs>
หนาวไหมพี่ดิ๊กหนาวไหมลูก
อ่า
อ้า ว
ยังยัง
เสียงหยังเหรอ เสียงหยังดังตุบบ่หนึ่ง ดังแห้งอยู่เดียวหั่นเนาะ บ่โต๊ะบ่เกี่ยวแล้วโต๊ะตั้งอยู่ อาจจะเป็นอันนี้ตีเนาะกำแพงเนาะ
แม่น นี่ดี
เออนั่นเออแม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี มันตีข้างใต้ ลมแต่ว่าคันลมแห้งนี่ เพิ่นบอกว่าให้กู้ขึ้นเลย
ครับผม
คันลมแห้งให้กู้ขึ้นค่ะอันนี้ลมหน่อยๆค่อยๆค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เจ้าเพิ่นว่าให้เอายังมาทวงไว้นำให้มันเพื่อ
เนาะให้กับกระติกน้ำมาทวงให้น้ำพร้อม
ให้น้ำมีน้ำหนัก
ค่ะ ผ้าใบ อ๋อรู้แล้วว่าเสียงมอเตอร์ไซค์
ครับ
เหล็กมันกระทบกับ ข้างกำแพงเฮียน ล่ม ไปตกอ่า ทุกจังหวัดในเด้อฝนค่ะ
แม่นอยู่ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็สิบอกน้ำเสียไล่ไปอีกค่ะ แต่ว่าตกน้ำเสียอยู่นี่น้ำเด้อค่ะอย่าอย่าไปหมด <laughs> แม่นฮ้อนหลายค่ะ
แม่น <laughs> ให้ทั่วถึงอะเนาะ ครับผม
บักแตงกิ่งบักแตงกัวไม่ใหญ่ก็สิงามล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะมาเบิ่งอีกกันนะเท้าบัดนี้ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
มืดบ่ครับผม
พอดีอยู่ ค่ะ วี ไอ พี พี่ประกาย เวลาออกสองทุ่มครึ่งวันนี้ สองมิถุนายนหกสิบหกค่ะเอาตัวเด่นไปประกบพอบางพี่ อ่าพอเจริญศิลป์
ครับ
ค่ะ แล้วก็ พี่สาวเกาหลี
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมตัวเด่น ประกบกัน
แม่น
ค่ะ เขาไลฟ์เทียอะไรดิ
ครับน้อง เอฟ ซี ก็คงจะได้เก็บข้อมูลไว้แล้วเนาะครับผมลองไปติดต่อครับผม
แม่นค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง
เดินดีครับ
เอฟ ซี อ่าได้ไข่หลายๆแผงเด้อค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์ได้ทีละสองแผง <laughs> ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเลข วี ไอ พี ลาวพัฒนาของพี่ประกายมากับสายฝน มื้อนี้จังไดก็ให้พี่น้องโชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ